หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
สวัสดีครับผมโอ ชวัลวิทย์ แก้วเชียงรากอายุ 33 ปี ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร เปิดขายข้าวซอยอยู่ครับ นอกจากผมจะเป็นเจ้าของร้านแล้วนะครับ ผมก็ยังเป็นพ่อครัวในร้านของตัวเองด้วย
มันไม่ใช่ขนาดนั้นเลยอะพี่ฝนต้องตบกลัวมันจะไม่ดับ
สำหรับผมนะครับ ผมว่า พี่ดูแปลกๆพี่เขา
แปลกมึงแปลกมึงแปลกเขา
ไม่บอกเขาแปลก
ไม่แบบผมรู้สึกว่าพี่เขาไม่มีเสน่ห์ครับผมชอบคนมีเสน่ห์ผมว่ามันน่าดูน่าเบื่อครับ
พูดตรง
ดูน่าเบื่อแล้วผมว่าผมไม่เอาเป็นแฟนดีกว่าครับ
โอ้ จ้าเพราะคนมีเสน่ห์
ผมเลือกได้ครับ
นี่ผมเลือกได้ครับโอ้โหโอ้โห ทำไมอะครับ
คือพี่เขาเป็นคนที่แบบขยันมากซึ่งตื่นเช้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยคำเป็นคนนอนดึกตื่นสายแล้วสมมติว่าถ้าพี่เลือกคำไปอย่างเงี้ยแล้วคำไปอยู่กับพี่แบบไปช่วยทำงานอะคำกลัวไปเป็นตัวถ่วงของเขา แล้วก็อยู่มหาลัยใช่ไหมก็นกคงจิกกันเต็มไปพุนไปหมดแล้วล่ะ ก็เลยแบบว่า
อะไรโดม
น้องพิราบ
สามารถช่วยร้านพี่เขาได้
อะไร
เอาหัวถูพื้น
จ้า แหมพี่โดมเราก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะยืมหนังปากลากกวาดพื้นหน่อย
ตอนนี้เพิ่งผ่าขากรรไกรมาหมอบอกว่าให้หาอะไรยัดปากหนูรู้สึกว่าข้าวซอยของคุณพี่เขาเนี่ยน่าจะยัดปาก
น่าจะยัดปาก
หนูได้
ข้าวซอยข้าวซอย
อีเหี้ยไม่ใช่ตีน
ข้าวซอยจะเผ็ดเล็กดาวิกาเสนอตีน
เนี่ยอึกเดียวอยู่เลย
ดับไฟหนึ่งคนไพ่หนึ่งคนมาเจอเรา
เชิญค่ะ